Cut like, cut like, cut like, like a guillotine.
ก็สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมชื่อเพชรครับเป็นคนอาขานะครับหลายคนอาจจะคิดว่าผมเป็นคนม้ง <laughs> ก็ก่อนอื่นผมก็ต้องบอกว่า จะขึ้นมาเป็นพยานตั้งแต่ตอนที่ผมจบศิลาความเชื่อบทที่แปดนะครับแต่ด้วยที่ว่าผมกลัวแล้วก็อายด้วยแล้วก็ ผัดวันประกันพรุ่งมาถึง <laughs> ตอนนี้ครับแล้วก็ตอนที่เรียนศิลาความเชื่อบทที่แปดพี่นุก็ได้ให้การบ้านว่าให้นักเรียนทุกคนเตรียมเรื่องราวมาขอบคุณพระเจ้าคนละเรื่องครับแต่ผมก็ได้ได้เล่าไปเกินๆในห้องชั้นเรียนแล้วครับว่าเป็นอะไรยังไงก็พี่นุก็หนุนใจให้ผมได้ขึ้นมาเป็นพยานบนเวทีนี้ครับก็วันนี้ผมตัดสินใจขึ้นมาบนเวทีนี้ก็ผมก็เชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวผมจะทำงานทำให้ความกล้าไอ้ความกลัวแล้วก็ความอายผมก็หายไปขอบคุณพระเจ้าครับก็เข้าเรื่องเลยครับก็ก่อนอื่นผมต้องเกริ่นก่อนว่าตั้งแต่ผมจำความได้คือพ่อผมเนี่ยเป็นคนขี้เหล้าคือเมาตลอดก็คือจะมีเรื่องทะเลาะกันตลอดในตอนที่พ่อผมเมาก็จะทะเลาะกับพ่อแม่ทุบตีกันตลอดเท่าที่ผมจำความได้ก็จะเป็นแบบนี้เรื่อยๆมาแล้วก็สาเหตุที่ทะเลาะกันก็เพราะว่าเวลากินเหล้าเมาแล้วก็แบบบางครั้งขอเหล้าเพิ่มอย่างเงี้ยแม่ผมไม่มีให้ก็จะหาเรื่องทะเลาะถ้าไม่มีให้ก็ไล่ตีก็จะเป็นแบบนี้ตลอดแล้วก็ในฐานะที่ผมเป็นลูกชายคนโตนะครับผมก็จะอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ตลอดผมก็จะเป็นคนไปห้ามพ่อแม่ว่าไม่ให้ตีกันบางครั้งผมก็ไปกอดพ่อผมว่าไม่ให้ตีให้แม่ผมหนีอะไรอย่างนี้ครับ แต่บางครั้งถ้ามีเหล้าให้ก็พ่อผมก็ไม่ได้อาละวาดไม่ได้ตีอะไรแม่ผม แม่ผมก็จะ มีเหล้า ติดบ้านตลอดประมาณสามขวดสาม สองถึงสามขวดประมาณขวดน้ำสิบบาทนี่ครับก็จะใช้วิธีที่ว่าแบ่ง แบ่งออกให้พ่อผมกินก็ครั้งหนึ่งก็ประมาณเท่าฝ่ามือขวดน้ำสิบบาทเนี่ยครับ ก็ เพราะว่าพ่อผมเป็นคนติดเหล้าก็มันต้องกินตลอดเวลามันแบบว่าอะไรเรากินข้าวสามมื้อพ่อผมก็จะกินเหล้าตามที่กินข้าวเนี่ยแหละครับเช้ากลางวันเย็น ก็คือเมาตลอดเวลาเลย แล้วก็จะเป็นแบบนี้ตลอดก็ไล่ทุบตีกันตลอดผมก็ มีครั้งหนึ่งก็ตอนตอนนั้นตอนเย็นกลางคืนเนี่ยแหละครับก็พ่อแม่ผมก็ได้ทะเลาะกัน ตีกันกำลังนั่งกินข้าวเนี่ยครับคนอาขาเขาจะกินข้าวแบบ หอเจหอเจที่รอบๆแต่นั่งวงกินข้าวใช่ไหมครับ <laughs> ก็ นั่งนั่งกินข้าวอยู่แล้วก็ ครั้งนั้นก็ทะเลาะกันแล้วก็ คือผมกำลังกินข้าวกินข้าวก็ยังไม่ทันได้อิ่มครับคือถ้วยจานอะไรคือบินหมดเลยก็ ตีทุบตีกันไล่กันอย่างเงี้ยครับแล้วก็แม่ผมก็ ผมก็ได้ห้ามพ่อผมแล้วก็กอดพ่อผมไว้แล้วก็แม่ผมก็หนีออกจากบ้าน ก็แต่ละครั้งที่ทะเลาะกันตอนกลางคืนก็คือต้องรอให้พ่อผมหลับก่อนแม่ผมถึงจะเข้ามาบ้านแล้วก็มานอนได้ แล้วก็แต่ละครั้งที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมก็คิดในใจแต่ผมไม่ได้บอกพ่อผมคิดในใจว่าเอ๊ะเราทำไมเราต้องมาเกิดในครอบครัวแบบนี้และเหตุการณ์แบบนี้ทำไมคือต้องเกิดกับผมซึ่งผมเป็นปมในใจผมมาโดยตลอดว่าทำไมผมมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ทั้งทั้งที่เพื่อนแต่ละคนที่แบบเพื่อนผมคือไม่ไม่เป็นแบบนี้ทำไมผมต้องมาเป็นแบบนี้ผมก็น้อยใจเป็นปมในในใจผมมาตลอดผมก็สัญญากับตัวเองว่าถ้าโตขึ้นมาผมจะไม่กินเหล้ายาเด็ดขาดครับเพราะว่าพ่อผมเป็นตัวอย่างแต่ผมไม่เอาเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นแบบนี้เรื่อยๆมาแล้วก็ขนาดข้าวกินนะครับผมคือจะอยู่บนดอยใช่ไหมครับปลูกข้าวเป็นภูเขาเลยครับแต่ ข้าวอะไรพวกนี้ก็คือไม่พอกินปีต่อปีเลยครับเพราะว่าด้วยที่ว่าพ่อผมเนี่ยเมาเหล้าตลอดเวลาไปไร่ไปสวนปกติคนปกติเขาจะไปประมาณ เจ็ดแปด โมงใช่ไหมครับพ่อผมไปเก้าโมงสิบโมงครับก็ด้วยที่ว่าเมาเหล้าอะไร แล้วก็ทำไร่ทำสวนอะไรก็แบบ ทำได้ไม่ดีเลยเพราะว่าเมาเวลาพ่นยาพ่นอะไรก็พ่นบ้างเว้นบ้างแบบหญ้าคือตายไม่ดีเลยครับทำให้ผลผลิตของครอบครัวผมก็คือข้าวอะไรพวกนี้ไม่พอกินครับก็สมมติข้าวคือเก็บเกี่ยวประมาณเดือนสิบประมาณกลางเดือนหรือสิ้นเดือนใช่ไหมครับ แต่ครอบครัวผมข้าวก็คือไม่พอกินจะจะกินได้ถึงประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดก็ ทุกครั้งก็แม่ผมก็จะไปหายืมตามเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับช่วงแรกๆเขาก็ให้ครับแต่ช่วงหลังๆเขาก็ไม่ให้ <laughs> เพราะว่าครอบครัวผมก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะพ่อผมก็เมาตลอดด้วยเขาเห็นแบบนี้เขาก็เลยบอกไม่ให้แล้วแล้วก็จะครอบครัวผมก็หาวิธีแก้ด้วยที่ว่าไปเกี่ยวข้าวก่อนก่อนที่ข้าวจะสุกเต็มที่เนี่ยครับแต่ก็จำเป็นต้องไปเกี่ยวเพราะไม่มีข้าวกินมันสุกยังไม่ดีพอถึงขั้นได้เก็บเกี่ยวนะครับก็ไปเกี่ยวประมาณ สองสาม กระสอบให้พอกินถึงช่วงที่แบบเก็บเกี่ยวอะไรอย่างนี้ครับก็จะแก้ปัญหาแบบนี้มาโดยตลอดทุกๆปีครับแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งนะครับผมตอนนั้นผมก็ได้ไปเรียนปวชตอนนั้นผมจบม.ต้นแล้วก็ไปเรียนปวชที่พะเยาเนี่ยครับ ก็ผมก็ได้ โทรมาบอกพ่อว่าผมจะกลับบ้านครั้งนี้คือครั้งแรกตั้งแต่ที่ผมไปเรียนปวชคือแบบด้วยที่ว่าการเดินทางอะไรลำบากผมกลับบ้านครั้งแรกครับ ก็โทรบอกพ่อว่าวันนี้ผมจะกลับบ้านไปเที่ยวหาที่บ้านนะแบบอย่างนี้แล้วก็พ่อก็บอกลูกกลับมาเลยเดี๋ยวพ่อทำกับข้าวอร่อยๆให้ลูกแต่พอผมกลับไปถึงนะครับพ่อผมก็เมาก่อนแล้วครับก็ไม่ทันได้กินข้าวด้วยกันพ่อผมก็เมาก่อนแล้วก็ในคืนนั้นก็มีเหตุการณ์ที่ว่าทำให้ผมตกใจมากก็คือพ่อผมเนี่ยครับกินเหล้าเมาแล้วก็มีอาการเกร็งชักเพราะกินหนักมาโดยตลอดใช่ไหมครับก็ชักแล้วก็เกร็งแล้วก็แข็งไปทั้งตัวตาเหลือกเหมือนกับคนที่กำลังจะตายครับแล้วก็ตอนนั้นคือผมตกใจมากครับแล้วก็ผมกับแม่ก็คือเอาผ้าชุบน้ำแล้วก็เช็ดตัวให้แล้วก็ทุบทุบนวดนวดให้ก็พ่อผมฟื้นได้สติมาใช่ไหมครับแล้วก็ผมก็ว่าปรึกษากับแม่ว่าเอ๊ะถ้าพ่อกินแบบนี้ตลอดไปก็คงต้องตายแน่เลยครับเพราะว่ากินหนักผมกับแม่ก็เลยปรึกษากันว่าจะพาพ่อไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเลิกเหล้าครับแล้วก็เช้าวันต่อมาผมก็ ได้ไปยืมมอไซค์พี่น้องมงครับเพราะครอบครัวผมจะเป็นครอบครัวที่จนมากเลยครับเพราะพ่อแม่ผมพ่อผมขี้เหล้าเป็นคนแบบไม่เอาอะไรครับก็คือจะจนมากมอไซค์เข้าไปในเมืองโรงพยาบาลก็คือไม่มีเลยครับมีแต่มอไซค์เก่าๆคันนึง แล้วก็ผมก็ได้ไปยืมพี่น้องมงคนนึงเขาก็ใจดีให้ผมมาแต่พอผมไปยืมมอไซค์กลับมาถึงบ้านปุ๊บ ผมก็เห็นสภาพที่ว่าพ่อผมกินเหล้า อีกแล้วก็คือกินประมาณครึ่งขวดความนั้นสิบบาทเนี่ยครับ ผมก็เลยถามพ่อว่าเอ้าพ่อทำไมต้องกินเหล้าอีกแล้วจะพาไปเลิกเหล้าจะพาไปโรงพยาบาลนะพ่อบอกว่าพ่อขอกินเป็นครั้งสุดท้ายนะ กินครั้งนี้แล้วพ่อจะไม่กินแล้วใครว่าพ่อจะไปเลิกแล้วอย่างเงี้ยครับผมก็บอกเอาโอเคไม่เป็นไร แล้วก็คือจากนั้นก็ได้ไปโรงพยาบาลนะครับพาพ่อไปเลิกเหล้าแต่ตอนนั้นคือไปถึงโรงพยาบาลแล้วแล้วก็คือโรงพยาบาลเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรตอนนั้นนานแล้วผมจำไม่ได้ก็ โรงพยาบาลเขาบอกว่าวันนี้คือแบบโรงพยาบาลเขาบอกวันนี้เป็นอะไรที่ว่าแผนกนั้นไม่อยู่หรือเปล่าผมก็ ลืมแล้วแล้วก็บอกให้มาวันใหม่ผมก็ได้ ขับรถกลับมาผมก็คิดในใจว่าเอ๊ะ ไหนๆก็มาแล้วเพื่อจะไม่ให้เสียเที่ยวผมก็ได้ไปแวะตลาดร้านยาแต่ในใจผมคิดว่าแค่แวะไปแค่ไป ไปหาซื้อตามธรรมดาเนี่ยครับเพื่อว่าไม่ให้เสียเที่ยวแต่ ด้วย ก็ผมไปถามเอร้านยาก็ว่าผมเข้าไปถามว่ามียาเลิกเหล้าไหม เขาก็บอกโอ้มีอยู่น้องแบบมียาตัวนี้ตัวนี้ผมก็แค่ลองซื้อไปให้กินนะครับผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเพราะว่าตอนนั้นผมรู้แล้วว่าพ่อผมนี่คือน่าจะเลิกไม่ได้แต่เชื่อไหมครับยาตัวที่ผมซื้อไปคือพ่อผมกินเข้าไปครั้งแรกปุ๊บพ่อผมบอกว่าบอกว่าเหล้านี่คือแบบเหม็น ได้กลิ่นแล้วคืออยากจะอ้วก คือ ผมก็ต้องขอบคุณพระเจ้าผมก็เชื่อว่าพระเจ้าได้ปรุงแต่งยาตัวนี้เป็นยาพิเศษสำหรับพ่อผม จากนั้นพ่อผมก็เลิกเหล้าได้เป็นแบบตลอดไปตลอดกาลเลยครับ แล้วก็จากที่พ่อผมเลิกเหล้าปุ๊บหลายๆคนที่อยู่บ้านผมก็คือเห็นว่าพ่อผมเลิกเหล้าได้ ก็มีคนมาสอบถามว่ากินยาอะไรทำไมเลิกได้ใช่ไหมครับ ก็หลายๆคนก็พ่อผมก็ไปซื้อไปฝากแต่หลายๆคนก็คือกินแล้วก็คือเลิกไม่ได้เลิกได้แค่วันสองวันแล้วก็กลับมากินเหมือนเดิมแล้วก็มีโอกาสได้ไปบ้านเก่าบ้านเก่าผมคืออยู่แม่สลองในนะครับแล้วก็เขาก็ได้ข่าวว่าพ่อผมเลิกเหล้า แล้วก็เขาก็ได้โทรมาสั่งยาว่าช่วยซื้อมาฝากหน่อย พอผมซื้อไปฝากเขาก็เลิกไม่ได้เหมือนกันผมก็เลยเชื่อว่าพระเจ้าน่าจะปรุงแต่งยาตัวนี้ให้พ่อผมเลิกได้มีแต่พ่อผมคนเดียวเท่านั้นที่เลิกได้ขอบคุณพระเจ้าครับแล้วก็ขอข้อพระคำสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดนะครับ เรามาอ่านพร้อมกันนะครับสามสี่ ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นก็หลังจากนั้นก็พ่อผมก็ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตจากที่ไม่รู้จักโบสถ์ไม่รู้จักไปเข้าไม่นัไม่รู้จักพระเจ้าก็คือหันไปเข้าโบสถ์แล้วก็นมัสการพระเจ้าทุกอาทิตย์ครับแล้วก็พ่อผมก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับอย่า <laughs> อย่าเพิ่งขึ้นรูปครับ หน้ามือเป็นหลังมือจากที่เป็นคนที่แบบทะเลาะกับพ่อแม่แม่ผมตลอดก็คือแทบจะไม่ทะเลาะให้เห็นเลยแล้วก็พระเจ้าก็ได้เปลี่ยนให้พ่อผมจากที่เป็นคนใจร้อนก็เป็นคนใจเย็นบางครั้งเพื่อนบ้านก็มาด่ามาว่าอย่างเงี้ยครับตั้งแต่รู้จักพระเจ้าพ่อผมก็คือแบบจะไม่โต้เถียงจะไม่ทะเลาะกับเขาเลยแล้วก็พ่อผมก็ยิ้มรับแล้วก็พูดจาดีๆให้เขาเหมือนกับเขาชวนทะเลาะแต่พ่อผมไม่ทะเลาะด้วยอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาพ่อผมก็ได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของพ่อผมจากนั้นครอบครัวผมก็ค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆครับก็เรื่องนี้ผมก็ได้ให้อภัยผมให้ให้อภัยพ่อผมไปเรื่องหนึ่งแต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่สามารถให้อภัยพ่อผมได้ก็คือตั้งแต่ผมจำความได้คือครอบครัวผมนี่คือไม่มีสัญชาติไทยครับไม่มีบัตรประชาชนก็เพราะว่าพ่อผมเป็นคนขี้เมาด้วยที่ว่าไม่สนใจอะไรด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมก็คือครอบครัวผมได้ย้ายมาจากอำเภอแม่ฟ้าหลวงแม่สลองในผมบ้านเก่าผมอยู่ห้วยกะ ห้วยกะนะครับแล้วก็ผมได้ย้ายมาอยู่อำเภอเทิงก็ระยะทางก็ไกลพอสมควรจากบ้านปัจจุบันผมไปบ้านเก่าก็ประมาณร้อยกว่ากิโลครับบ้านเก่าผมจะอยู่ติดชายแดนพม่าฝั่งฝั่งเก้าหลังฝั่งโน้นนะครับ แต่ที่อยู่ปัจจุบันผมคืออยู่ทางภูชีฟ้าติดประเทศฝั่งลาวครับ ก็คือด้วยระยะทางด้วยแหละที่ทำให้พ่อผมไม่ได้สนใจและอีกอย่างพ่อผมก็ ขี้เหล้าเมายาแบบไม่เอาอะไรด้วยตอนนั้นนะครับจากนั้นพอผมโตขึ้นมาผมก็รู้ว่าการไม่มีบัตรประชาชนเนี่ยครับมันเป็นปัญหาการใช้ชีวิตของผมและครอบครัวเนี่ยครับเพราะว่าบัตรที่ผมถืออยู่นี่คือบัตรสีชมพูคือออกนอกพื้นที่ไม่ได้ บัตรบัตรสีชมพูนี่คือออกนอกพื้นที่ไม่ได้ก็คือออกนอกจังหวัดเชียงรายไม่ได้ครับ แล้วก็ครอบครัวผมคือจะมีอยู่หกคน พ่อแม่ผมพี่สาวคือ บัตรผมคือสีชมพูอยู่สี่คนที่อยู่เก่าน้องชายผมสองคนส่วนน้องชายผมสองคนก็คือจะมาเกิดตรงนี้ที่อยู่ปัจจุบันก็คือจะมีบัตรหัวศูนย์เป็นสีขาว ก็คือทางโรงเรียนเขาสำรวจให้ว่าคนที่ไม่มีเอกสารอะไรก็คือสำรวจให้บัตรตัวนี้ไป ก็คือจะแยกกันอยู่นะครับแล้วก็ตอนนั้นคือผมไปเรียนปวชเลยครับไม่สามารถกู้กยศอะไรได้การเดินทางก็ลำบากเพราะว่าผมไปเรียนอยู่พะเยาใช่ไหมครับผมไม่สามารถเดินออกนอกจังหวัดได้ด้วยแต่ด้วยที่ว่าผมเป็นนักศึกษาผมก็ตำรวจก็ไม่ได้ว่าอะไรครับถ้าไปทำงานหรือไปอย่างอื่นคือตำรวจจับนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งพ่อผมก็ไปโบสถ์ไปอะไรทุกวันเรื่อยๆมาใช่ไหมครับก็มีอาจารย์อาจารย์ที่บ้านผม คนเก่าก็ได้ออกไปแล้วก็มีอาจารย์คนใหม่มาคนหนึ่งเขาก็เหมือนพระเจ้าได้ส่งมาช่วยครอบครัวผมเนี่ยครับก็ขอบคุณพระเจ้าก็ได้มีโอกาสมากินข้าวบ้านผมแล้วก็ได้ถามไถ่คุยกันแล้วก็คุยถึงเรื่องสัญชาตินี่แหละครับเพราะว่าเขาบอกเขาเคยมีประสบการณ์พาคนไปขอยื่นสัญชาติและได้สัญชาติอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้คุยไปคุยมาเขาก็เลยบอกว่าเอาเอกสารของครอบครัวผมไปให้เขาดูหน่อยว่าสามารถยื่นขอได้ไหมแล้วก็เอาเอกสารไปให้เขาดูปุ๊บเขาบอกเอกสารตัวเนี้ยมันไม่ติดขึ้นชื่อว่ามาจากพม่าเนี่ยครับแต่มันก็เลยบอกว่าอาจารย์ก็เลยบอกว่าเอกสารตัวนี้สามารถยื่นขอสัญชาติได้นะจะลองไปไหมจากนั้นผมกับพ่อผมก็คือตัดสินใจได้ไปกับอาจารย์คนนี้ครับก็ตั้งแต่ที่พ่อผมมาเข้าโบสถ์อะไรพ่อผมก็จะอธิษฐานขอพระเจ้าตลอดว่าขอให้ ครอบครัวผมได้สัญชาติเพราะว่ามีอยู่แค่เรื่องเดียวครับตอนนี้ก็คือเลิกเหล้าเลิกอะไรหมดแล้วก็ขอมาตลอดว่าอธิษฐานขอพระเจ้าแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าเพราะว่าแบบตอนนั้นก็ยังไม่เชื่อในพระเจ้าขนาดนั้นด้วยเลยครับผมก็มองว่าพ่ออธิษฐานขนาดนี้มันจะได้ผลหรือเปล่าอะไรผมก็สงสัยครับแล้วก็ผมก็ได้ไปเดินทางกับพ่อผมไปกับอาจารย์ไปอำเภอแม่ฟ้าหลวงเนี่ยครับ ก็ไปตั้งแต่ประมาณตีห้าถึงนั่นก็ประมาณแปดโมงเก้าโมงครับ ก็ได้เดินไปถึงอำเภอปุ๊บ ผมก็ไปถามพี่คนนึงพี่พี่เป็นพี่คนนั้นเป็นพี่ผู้หญิงคนอาคาเนี่ยครับเขาก็ ผมก็ได้ไปถามว่าเอาเอกสารไปปุ๊บผมก็ไปถามว่า ผมเนี่ยสามารถยื่นขอสัญชาติได้ไหมเขาก็เอาเอกสารมาให้ดูเขาก็ถามว่าผมชื่ออะไร ผมก็ บอกชื่อผมไปปุ๊บก็เหมือนพระเจ้าได้จัดเตรียมให้ผมรอแล้วครับแค่ ผมบอกชื่อผมไปเขาก็จะมีรายชื่ออยู่ประมาณสิบรายชื่อเขียนด้วยปากกาแดงนะครับ ก็หนึ่งในนั้นก็มีชื่อของผมครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับ มีรายชื่อของผมเขาบอกว่าสามารถยื่นขอได้ ผมไปอยู่ที่ไหนมาทำไมไม่มาหาไม่มาอะไรเลย แล้วก็จากนั้นผมก็ได้ยื่นเอกสารขอเขาก็จะแนะนำขั้นตอนทีละขั้นตอนว่า ยื่นได้มาตรายี่สิบสามอะไรประมาณนี้ครับผมก็ได้ยื่นขอไปบ้านเก่าก็ไปติดต่อพ่อหลวงผู้ช่วยแล้วก็ มาไปขอคนเฒ่าคนแก่ไปเซ็นรับรอง แล้วก็จากนั้นก็ได้ทำตามกระบวนการทุกอย่างแล้วก็คือยื่นยื่นไปแล้วแต่น่าจะใช้เวลานานครับใช้เวลาตอนนั้นคือจำได้ว่าประมาณเกือบสามปีที่ยื่นไปซึ่งตอนนั้นผมเป็นช่วงที่ผมอยู่ปวชสองผมไปยื่นก็คือก่อนที่ผมจะได้สัญชาตินี่คือประมาณเกือบสามปีคือผมได้จบปวชสามก่อนที่จะได้สัญชาติก็มันทำให้ผมซึ่ง ไม่ได้เรียนต่อครับ ผมจบปวชสามก็มีอาจารย์คนหนึ่งที่แบบว่ามันเรียกคุยกลุ่มผมคือจะมีประมาณ เจ็ดแปด คนนะครับตอนสมัยเรียนปวช ก็อาจารย์ก็ได้มาเรียกคุยว่าอยากจะให้พวกผมเนี่ยเรียนต่อครับ เพราะว่าพวกผมก็คือเหมือนเครื่องยนต์ที่กำลังร้อนเนี่ยครับก็อยากถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เรียนต่อ แต่ในใจผมก็คือรู้ดีว่าผมไม่สามารถเรียนต่อได้ด้วยที่ว่าผมไม่มีสัญชาติผมก็น้อยใจผมก็แค่พยักหน้าว่าครับเรียนต่อ <laughs> แล้วก็คือแต่เพื่อนผมมีประมาณแปดคนคือเจ็ดคนนี่คือได้เรียนต่อเพราะเขามีพ่อแม่ที่สนับสนุนแล้วก็มีบัตรมีอะไรสามารถกู้กยศได้แล้วก็มีเพื่อนผมคนหนึ่งที่ตัดสินใจไม่เรียนต่อก็ได้ไปทำงานกรุงเทพกับพี่ชายก็ซึ่งมันเหลือผมคนเดียวที่ว่าไม่สามารถเรียนต่อได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปทำงานกรุงเทพได้ด้วยซึ่งตอนนั้นผมเป็นช่วงที่ผมน้อยใจแล้วก็เสียใจที่สุดในชีวิตครับแล้วก็ผมก็เลยได้ออกมาอยู่บ้านปีหนึ่งก็มาทำไร่ทำสวนอยู่กับพ่อเนี่ยครับก็ปลูกข้าวโพดปลูกข้าวปลูกถั่วปลูกอะไรไปก็คือช่วงนั้นก็คือทำทุกอย่างครับ ระหว่างรอนั่นก็ทำไร่กับพ่อก็บางครั้งที่ไปทำกับพ่อก็ผมก็จะบ่นให้พ่อฟังตลอดว่า เพราะพ่อคนเดียวนี่แหละที่ทำให้ผมมีชีวิตแบบนี้ดูสิมาตากแดดตากฝนทำไร่อยู่คนเดียวทั้งๆที่เพื่อนผมนี่คือไปเรียนต่อแล้วก็ไปทำงานในเมืองผมก็จะด่าพ่อผมตลอด แต่พ่อผมก็ไม่ได้มีการเถียงโต้เถียงอะไรเพราะพ่อผมก็รู้ตัวว่า ที่ผ่านมาพ่อผมก็ไม่ได้ทำตัวดีหรือว่าอะไรมากไม่ได้สนใจอะไรก็จะเป็นแบบนี้ตลอดผมก็ถ้าคิดถึงเรื่องนี้คือผมจะด่าพ่อผมตลอด แต่พ่อผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมพ่อผมก็จะอธิษฐานขอตลอดให้ได้สัญชาติอธิษฐานทุกวันทุกวันทุกวันจนแบบ ผมก็มองว่ามันจะได้จริงหรือเปล่ามันจะได้หรือผมก็สงสัยอย่างนั้นผมก็แค่คิดในใจผมไม่ได้พูดอะไรเสียงในหัว <laughs> แต่ก็แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ผู้ช่วยเขาก็ได้โทรมา ช่วงนั้นคือช่วงที่เก็บเกี่ยวทุกอย่างเสร็จแล้วเข้าข้าวโพดอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วก็เขาก็ได้โทรมาว่าบัตรของผมเนี่ยคือคือเขารายชื่อออกแล้วนะจะให้ถ่ายจะเรียกผมไปถ่ายสัญชาติแล้วผมช่วงนั้นคือ ตอนที่ผมได้ยินผู้ช่วยเขาโทรมาบอกพ่อผมคือผมดีใจมากครับแล้วก็พ่อผมกับผมก็เลยได้ เดินทางไปถ่ายสัญชาติผมต้องบอกก่อนว่ายื่นสัญชาตินี่คือเขาจะบอกว่ามีอยู่สี่คนใช่ไหมครับที่ที่อยู่บ้านเก่าผมไอ้บัตรที่อยู่บ้านเก่าผมอะมีอยู่สี่คนแต่เขาให้แยกแยกยื่นสองรอบเขาบอกว่าผมอะจะเลือกใครที่จะขอสัญชาติด้วยคือมีพ่อแม่แต่ผมบอกว่าผมจะเอาพ่อพ่อกับผมก็คือจะยื่นก่อนสองคนยื่นได้แค่สองคนจากนั้นพ่อผมกับผมก็ถึงเวลาไปถ่ายถ่ายได้ปุ๊บคือผมก็ย้ายที่อยู่ทันทีเลยย้ายมาอยู่ที่อยู่ปัจจุบันปุ๊บ ผมก็ใช้เวลาประมาณไม่เกินเจ็ดวันเคลียร์เอกสารทุกอย่างไม่ว่าจะขึ้นเส้นทหารหรือว่าสอบใบขับขี่อะไรผมก็ทำทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็ผมก็ได้โทรหาเพื่อนผมที่อยู่กรุงเทพเนี่ยครับที่สมัยเรียนปวชด้วยกันผมก็โทรถามว่าที่ทำงานเพื่อนผมรับคนไหมคือผมอยากไปทำงานด้วยเขาบอกลงมาเลยผมก็คือลงไปเลยไม่ถึงเจ็ดวันเนี่ยครับเพราะผมอยากไปอยู่แล้วอยากไปตั้งนานอยู่บ้านปีหนึ่งแล้วด้วยความที่ว่าทำไร่ทำสวนมานานด้วยผมก็ ตัดสินใจลงไปทำงานกับเพื่อนผมแล้วก็ส่วนแม่ผมกับพี่สาวก็ได้ยื่นตำหลังไปก็ประมาณหนึ่งปีเนี่ยครับก็ได้ถ่ายสัญชาติ ก็ขอบคุณพระเจ้าครับแล้วก็ มันจะมีส่วนของน้องผมสองคนที่อยู่มีบัตรอยู่ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยครับก็จะเหลือสองคนนี้ ก็ตอนนั้นผมทำงานอยู่กรุงเทพก็น้องชายผมคนเล็กคนที่สองครับได้โทรมาปรึกษาผมว่า คือตอนนั้นน้องผมอยู่ประมาณม ห้าก็น้องผมโทรมาปรึกษาผมว่าทางโรงเรียนเขามีทุนการศึกษาเรียนต่อป.ตรีเนี่ยครับว่าคนที่มีเกรดเฉลี่ย สามจุดห้า ขึ้นไปคือห้าเทอมตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ม หก ม หก เทอมเทอมหนึ่งครับเขาเอาห้าเทอม คือถ้าได้ สามจุดห้าศูนย์ ขึ้นไปคือเขาจะมีทุนการศึกษาให้จ่ายค่าหอแล้วก็ ค่าเทอมให้ ก็คือเทอมละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็น้องผมก็ได้โทรมาปรึกษาผมว่าอยากจะยื่นขอสัญชาติให้ได้ก่อนที่จะจบม หก ก็ตอนนั้นผมก็ได้กลับบ้านไป ยื่นเอกสารแต่ครอบครัวผมกับผมก็กังวลว่าน่าจะไม่ทันเพราะว่าที่ผ่านมาผมยื่นก็ ประมาณสองปีใช่ไหมครับ ก็กลัวว่าไม่ทันก็แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่ น้องผมได้ยื่นทำเอกสารก็ไม่ถึงปีครับ ก็ได้สัญชาติไทยแล้วก็ น้องผมก็ได้มีโอกาสได้ทุนตัวนี้ไปแล้วก็ได้ไปเรียนต่อในมหาลัย ก็เรียนตอนนี้ก็เป็นครูฝึกสอนอยู่โรงเรียนที่ตอนนั้นที่ได้ทุนนั่นนะครับครูเขา ดึงไปสอนก็เป็นเอกฟิสิกส์เป็นครูสอนม.ปลายม.สี่ ม.ห้า ม.หกก็ขอบคุณพระเจ้าครับแล้วจากนั้นก็ครอบครัวผมก็คือตั้งแต่พ่อผมรู้จักพระเจ้าคือครอบครัวผมก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับจากที่อยู่ตรงนี้ก็ขึ้นมาถึงจุดนี้ครับคือราบรื่นไปหมดทุกอย่างครับก็ขอบคุณพระเจ้าก็ ขอภาพหน่อยครับก็ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่พ่อผมกับผมได้สัญชาติครั้งแรกก็เป็นคนไทยป้ายแดงครับก็จะเป็นพิธีมอบบัตรให้แล้วก็ให้กล่าวปฏิญาณตนว่าจะรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะไม่จะไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายครับก็ขอภาพต่อไปครับก็อันนี้บ้านบ้านผมก็จะเป็นบ้านที่ช่วงที่พ่อผมเป็นขี้เหล้าเนี่ยครับก็เห็น กว่าจะสร้างบ้านหลังนี้ได้ก็ใช้เวลาประมาณสี่ปีครับโดยที่ว่าพ่อผมเป็นคน ขี้เหล้าอะไรก็ปีนึงก็จะปลูกข้าวโพดปีนึงก็จะซื้อเสา ปลูกข้าวโพดอีกปีนึงก็จะซื้อกระเบื้องก็ปลูกอีกปีนึงก็จะซื้อไม้ซื้ออะไรก็ประมาณสี่ปีกว่าจะได้บ้านหลังนี้ครับ ก็บ้านหลังนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าครับก็อันนี้ก็คือบ้านหลังที่ ตั้งแต่ที่ผมไปทำงานกรุงเทพมาประมาณปีกว่าก็พ่อผมได้โทรมาคุยกับผม ว่าอยากได้บ้านใหม่ผมกับพี่สาวแล้วก็พ่อได้รวมตังกันสร้างบ้านหลังนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าถ้าไม่มีพระเจ้าคือจะไม่ได้บ้านหลังนี้ครับขอบคุณพระเจ้าขอภาพต่อไปครับ ก็ภาพนี้ก็จะเป็นน้องชายผมที่ได้สัญชาติครับน้องชายฝั่งขวาผมก็คือ คนนี้คือมาทำงานอยู่เกาหลีอยู่ประมาณเกือบสามปีแล้วครับและฝั่งซ้ายตอนนี้คือเรียนครูก็ กำลังฝึกสอนอยู่ก็ใกล้จบ ใกล้จบแล้วครับเดือนสามนี้ก็จะจบฝึกสอนครูแล้วครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับ ขอขอภาพต่อไปนี่ก็คือเป็นภาพที่ปีก่อนผมได้มีโอกาสกลับไปพักที่บ้านครับก็จะเป็นภาพที่ ไปร่วมกิจกรรมงานกินข้าวใหม่ที่ต่างหมู่บ้านครับแล้วก็ มีอาจารย์ สามสี่ หมู่บ้านแล้วก็อาจารย์จากทางเชียงรายเขามากันเยอะก็ได้ไป ร่วมครับขอภาพต่อไปครับ ก็ภาพนี้ก็พ่อผมครับได้เป็นได้ขึ้นไปบนเวทีไปเป็นพยานชีวิตให้คนที่มาร่วมเนี่ยครับว่าพระเจ้าแสนดียังไงกับครอบครัวผมและพ่อผมว่าได้เปลี่ยนอะไรในตัวพ่อผม ก็ ขอบคุณพระเจ้าครับถ้าไม่มีพระเจ้าก็คือครอบครัวผมก็คือจะไม่มีวันนี้และไม่รู้ว่า พ่อผมก็จะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาพ่อผมเป็นคนกินเหล้าหนัก พ่อผม ตั้งแต่รู้จักพระเจ้าคือเลิกมาก็พ่อผมก็จากหน้ามือเป็นหลังมือทุกอย่างก็ดีขึ้นเหมือน รูดบัตรเครดิตที่ว่าพี่จ๋าเคยเคยเป็นพยานชีวิตให้คือลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดคือแบบ ทุกอย่างคือเรียบง่ายไปหมดครับทุกวันนี้ผมจากที่ว่าเมื่อก่อนผม ยืมเขาทุกอย่างทั้งมอไซค์ทั้งอะไรไปไหนมาไหนตอนนี้ผมมีมอไซค์มีรถยนต์มีบ้านอะไรให้พ่อผมอยู่ก็ขอบคุณพระเจ้าครับ ถ้าไม่มีพระเจ้าคือครอบครัวผมจะไม่มีวันนี้เลยครับก็ผมก็เชื่อว่า พระเจ้าก็มีแผนการที่ดีสำหรับผมและผู้เชื่อที่อยู่ที่นี่ทุกคนเพื่อที่ว่าแผนการชีวิตที่จะก้าวไปข้างหน้าและขึ้นไปข้างบนเอเมนไหมครับ เอเมนขอบคุณพระเจ้าครับ